กูสิบอกให้เด้อนะอีซุ่มที่มาเถียงกันอยู่ผู้นั้นสร้างเงินผู้นี้สร้างเงินน่ะกูสิบอกให้เอาเอาด้วยความเป็นจริงนะถ้าให้กูพูดตรงถ้าให้กูพูดเป็นกลางนะนะ อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี ถูกบ่ มาพอแพ้วแพ้วนะ แพ้วแพ้วนี่เขาเป็นคนมีอยู่แล้วเพราะว่าเขามีงานต่อให้เขายังไม่ดังเขาก็พอได้เดินสายเขาก็เป็นคนเป็นหัวหน้าคนนะเป็นหัวหน้าคนเป็นคนมีลูกน้องเป็นคนมีองค์กรนะคะฉันสิบอกให้สิว่าบิ๊กเข้ามามันก็สนับสนุนซึ่งกันและกันบิ๊กเขามันที่ไปเถียงกันว่าผู้นั้นดังเพราะไผผู้นี้ดังเพราะไผอันนี้บ่แม่นฉันเพิ่งมาพูดฉันพูดตั้งแต่ฉันพูดใหม่ๆเรื่องนี้แล้วเขาทั้งสองคนสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันฉันจีบอกให้สิสมัยตะกี้ฉันบ่รู้จักแพ้วพ้าวฉันมารู้จักแพ้วพ้าวย้อนมันเป็นเหมือนเมียบักบิ๊กนะ แล้วบัดที่นี่นะสมัยตะกี้ช่องทางสื่อโซเชียลนี่มันบ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดก็ได้จังซั่นจังซี่มันต้องอาศัยหลักฐาน เอฟ ซี มาซะก่อนเข้าใจบ่สมัยซุมื้อนี้ลองให้มาซุมื้อนี้บางทีล่ะผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้นะบ่จำเป็นต้องไปอาศัยไผดอกถ้าคุณมี skill การเฮ็ดอีหลีน่ะนะนะคะอ่า บิ๊กมาก็บ่มีหยัง มาได้แพ้วพ้าวสอนขับรถนู่นนี่นั่นนะมาได้แพ้วพ้าวได้เป็นผัวแล้วมาได้เป็นหัวหน้าคนแล้วมาได้ซี้หน้าอันสั่งลูกน้องแนวนั้นแนวนี้อันนี้ก็คือ power ที่บิ๊กได้จากแพ้วพ้าวทุกคนต้องเข้าใจนะข่อยบ่ได้บอกว่าไผดีไผซัวแต่ข่อยสิบอกว่า เอฟ ซี มองต้องมองให้ ยังลึกถึงรากเขานะบิ๊กมันเข้ามา เป็นเด็กน้อยอายุสิบแปดปีสิบเก้าปีได้มาเป็นหัวหน้าคนได้มาเป็นเจ้าคนนายคนซึ่งเขามีองค์กรอยู่แล้วเขามีลูกน้องลูกน้องอยู่ดีๆนี่ต้องมาไหวเด็กน้อยอายุสิบแปด นะต้องมาอันบายบอสอายุสิบแปดนะอยู่ดีๆมีผู้ใดผู้เขามาสั่งงานสั่งหนุนสั่งนี่ อันนี้ก็คือความดีของแพ้วพ้าวที่เฮ็ดให้บักบิ๊กมันได้มี connection มันได้รู้ว่าการสร้างโครงสร้างของอ่าความเป็นบอสความเป็นหัวหน้าโครงสร้างของการสร้างวงนี่มันเป็นยังไง แพ้วพ้าวเขาก็ได้แรงสนับสนุนของบิ๊ก ที่ว่า <coughs> บิ๊กมันมีอัน ผู้ติดตามทางโซเชียลนะรู้จักเฮ็ดมาทำมาหากินในการสร้างงานในการสร้าง creator นะสนับสนุนกันซึ่งกันและกันทุกคนถ้าแพ้วพ้าวบ่มีผู้ใหญ่บ้านนะคะสมัยตะกี้อาจจะบ่มีไผรู้จักมากปานนี้ อ่ะบิ๊กนี่ก็อาจสิบ่มีวงดนตรีโตเกียวมิวสิก เพราะว่าหยังคะอาจสิเป็น influ ไปขายตำบักหุ่งกับผู้ใดล่ะหรือว่าสิเป็น influ สายนั้นสายนี้เดินสายเฮ็ดงาน นะ เธอต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วยนะ ว่าถ้าบิ๊กบ่มาอยู่กับแพ้วพ้าว เขาก็ไม่รู้จักสร้างวงตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาบ่รู้จักผู้ใดบ่มี connecting นะเด็กน้อยอายุสิบแปดปีอยู่ดีๆมาเป็นหัวหน้าคนมาเป็นเจ้าคนนายคนนะถ้าไม่เจอแพรวพราวก็ไม่ได้นักร้อง ก็ไม่รู้จักก้องวายุนะทุกคน พวกเธอก็ต้องเมืองให้มันเป็นกลางด้วยนะ ดูให้มันเป็นกลางหน่อยว่า จะไปว่าเขารวยย้อนบิ๊กมันกับบ่แม่นแม่นเขาบ่มีบักบิ๊กเขากับพ่อมีอยู่มีกินนะบิ๊กก็คือกัน แม่นบ่มีแพ้วพราวนี่ เขาก็อาจสิสร้างอินฟูทางอื่นก็ได้ แต่เมืองใส่ใจเขาเนี่ยสูสูจะไปว่าเขาคักหลาย สูจะไปว่าเขาอัน
อินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะออกมาไลฟ์สดออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดเรื่องเรื่องของของผมเองนะครับซึ่งซึ่งยอมรับว่าที่ผ่านมามันเคยหูจักกันผ่านเฟซบุ๊กอยู่เออหูจักหน้าครับผ่านเฟซบุ๊กอยู่เออหูจักสาวอันนี้คุณพี่คนเนี่ยเออนะครับผมผ่าน เฟซบุ๊ก อยู่แต่ไม่ได้สนิทไม่ได้สนิทสนมกันเลยไม่ได้สนิทสนมกันเลยแต่ทำไมไปพูดลง เฟซบุ๊ก ว่าบักบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันมาจากฟินแลนด์มันบ่มีหยังอืมมันบ่มีเงินอืมมันบ่มันบ่มีเงินมานำมันบ่มีเงินเดี๋ยวเปิดก่อน
เถียงกันอยู่ผู้นั้นสร้างเงินผู้นี้สร้างเงินน่ะกับบ่มีนะ เงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี นะอันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะ เงินกับบ่มีนะ
ป๊าดได้ยินบ่พี่น้องเฮ้ยมันอะไรอ่ะทำไมคุณ
อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะ เงินกับบ่มีนะ เงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี ถูกปะ
เงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี พะนะ <coughs> คุณแปลมาจากไหนว่าฉันไม่มีเงินเงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี คุณเป็นใคร <coughs> อย่าไปแอบอ้างว่าคุณรู้จักฉันแล้วคุณได้พูดคุยกับฉันรู้จักกันก็จริงอยู่แต่ไม่เคยเจอกันคอมเมนต์กันแชทกันทักทายกันปกติทั่วไปสังคมเมืองนอกทั่วไปคุณมีสิทธิ์อย่างมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่ามาก็ไม่มีอะไรมากับบ่มีเงินสิทธิ์อะไรของคุณปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่จะพูดแล้วนะแต่ว่ามันเลื่อนมาเจอพอดี
พอได้เดินสายเขาก็มีเป็นคนเป็นวันหาคนบิ๊กเขาบางทีไปเถียงกันมาผู้นั้นดังเพราะใครฉันมารู้จักแพ้วๆอยู่นะคะอ่าบิ๊กมากกับบ่มีอย่างมาได้มันต้องอาศัยหลักฐาน เอฟ ซี มาสะก่อนเข้าใจบ่สมัยสมือนี้ลองให้มาสมือนี้บางทีหลักผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้นะบ่จำเป็นต้องไปอาศัยไผดอกถ้าคุณมี skill การเฮ็ดอีหลีน่ะนะนะคะอ่าบิ๊กมากับบ่มีหยังมาได้แค่
บิ๊กมากับบ่มีหยัง คือรู้ว่าฉันบ่มีหยัง อยู่ใต้เตียงฉันสิเป็นญาติพี่น้องฉันติ หืม นี่คือคุณใส่ร้ายฉันออกสื่อสาธารณะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่การชื่นชม มันเป็นการชื่นชม เธอไม่เข้าข้างฉันฉันไม่ได้ว่า ฉันไม่ได้บอกไลฟ์สดเพื่อจะว่ามาด่าเธอหรือว่าตำหนิเธอว่าเธอไม่ได้เข้าข้างฉัน ฉันไม่ต้องการให้ใครมาอยู่ทีมฉันหรือเข้าข้างฉัน ฉันแค่งงว่า มึงมาด่ากูเฮ็ดหยัง อืม แล้วสุดท้ายแล้ว เอาเรื่องเราไปพูดแล้ว สุดท้ายแล้วปิดท้ายโดยขายของ สาระ ฉันก็เคยชื่นชอบเธอนะตอนฉันเป็นเด็กฉันก็ติดตามเธออยู่ วันนี้ เธอต้องดูด้วยว่าเธอพูดถึงใคร แล้วเขาเป็นใคร แล้วเรื่องงูเรื่องเขาบอก เรื่องครอบครัวเขา คือเป็นสาระแน่ ตัวเองเอาตัวเองรอดหรือยัง ฉันเป็นเด็กกว่าเธอก็จริง แต่ความสามารถเรามาเปรียบเทียบกันสิ ถูกไหม ออกชื่อชัดเจน ก่อความเสียหายผมพูด บอกสิเนาะดูแลคนเป็นกี่สิบชีวิต บริหารวงหมอลำกี่วงธุรกิจมีกี่ธุรกิจ ก่อเกิดความเสียหาย ผ่านสื่อพรบคอมพิวเตอร์ เธอคิดว่าฉันพูดออกสื่อว่าฉันไม่ฟ้องคนนี่ ถ้าคนทั่วไป เอฟ ซี แบบ คอมเมนต์เนี่ยข่อยบ่ฟ้องเลยคอมเมนต์ด่าค่อยทั่วไปข่อยบ่ฟ้อง แต่อันนี้นี่ ฉันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้ฉันมีความสามารถเด้ คันบ่ได้มาเจอผู้นี้มันก็คงแบบเป็นอหย่างทั่วไปบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้มีแบบนี้ไปหาค้าขายตำบักหุ่งพอนะ เจ้าเป็นไผเจ้าสิมาบอกแบบแบบนี้กับข่อย อืมไม่มีใครเคยไม่มีใครเคยมากล้าพูดอย่างนี้กับข่อยนะ อืม ข่อยบ่แม่นคนรวยมาก่อนก็จริงแต่ข่อยบ่แม่นคนข่อยบ่แม่นคนอดคนอยากมาก่อน อืมบ้านช่องก็มีอยู่ บ่ไปทั่วทิศทั่วแดน มารยาท อยากได้แสงอยากหาแสง